ครับช่วงนี้ขอนำคุณผู้ชมไปติดตามการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์ครับวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับติดตามได้จากทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
ครม.เนี่ย มีมตินะครับ ให้จัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทย นะครับถ้าเรียก เป็นภาษาอังกฤษสั้นๆก็เป็น Thailand Future Fund นะครับเพื่อลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเมื่อโครงการโครงสร้างพื้นฐานเกิดเนี่ย มันจะสร้างประสิทธิภาพให้กับ ประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในเรื่องของการ ขนส่งนะฮะในเรื่องโลจิสติกของประเทศไทยก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็มีการออกแบบ กองทุนอันนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะระดมทุนจาก เอกชนนะครับซึ่ง มีเงิน ระยะยาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เงินจาก sector ประกันภัยซึ่งเขาปกติเขาจะมีเงินยาวเป็นสิบปียี่สิบปีขึ้นไปนะครับหรือว่าเป็นเงินจาก กองทุน สำรองเลี้ยงชีพต่างๆนะครับซึ่งเขาก็มีเงินระยะยาว ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับว่าจะต้องเป็นเฉพาะกองทุนอย่างเดียวนะครับประชาชนทั่วไปก็สามารถที่จะลงทุนในกองทุนลักษณะนี้ได้ด้วยนะครับ ตัวกองทุนนี้ก็จะเป็นการ จัดตั้งขึ้นมาโดยมีวงเงิน หนึ่งแสนล้านนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นกองทุนหนึ่งแสนล้านก็น่าจะมีความเพียงพอที่จะใช้ในเริ่มต้นนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยกระทรวงการคลังจะเป็นคนลง เงินก่อน นะครับ หนึ่งหมื่นล้านนะครับ การลงทุนการลงของกระทรวงการคลังเองเนี่ยนะก็จะใช้ เงินที่กระทรวงคลังลงอยู่ใน วายุภักษ์นะครับ แปลงมาลงในกองทุนนี้นะครับเพื่อที่จะเป็น เงิน เริ่มต้นสำหรับกองทุนนะครับขณะเดียวกันเนี่ย เราก็จะให้ มี เงินลงทุน ไปลงทุนใน โครงสร้างพื้นฐานที่ ขณะนี้เนี่ยทำเสร็จแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันกองทุนอันนี้เพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับก็จะมีการ ออกแบบนะครับว่า ผลตอบแทนในช่วงระยะแรกเนี่ยนะครับ จะมีผลตอบแทนต่ำสุด จำนวนสักเท่าไหร่ นะครับเพื่ออย่างน้อยให้ผู้ลงทุนเนี่ยมีความมั่นใจและสามารถที่จะลงทุนได้นะครับโดยเฉพาะผู้ลงทุนซึ่งต้องการ รายได้ประจำ
เริ่มต้นที่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะประเด็นจะเป็นประเด็นซึ่งซึ่งจะต้องมีการนำไปใช้แล้วก็นำไปปฏิบัติในการเดินทางมาเยือนของ นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชา ซึ่งมีกำหนดเดินทางมาเยือนประเทศไทยในฐานะแขกของรัฐบาลนะครับ ในวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า นี้ ซึ่งต้องเรียนว่าในการเดินทางเยือนครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ต้องบอกมีความสำคัญมากๆ เพราะว่าในปัจจุบันก็มีการประเมินว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยอยู่ในสถานภาพที่จัดว่าดีมาก แล้วก็การเดินทางเยือนในลักษณะเช่นนี้เนี่ยก็ห่างหายไป สิบ ปีนะครับ แล้วก็ในการเดินทางเยือนครั้งนี้ก็จะมีสองกิจกรรมหลักๆ ก็คือในวันที่ สิบแปด ที่เดินทางมาถึงเนี่ยจะเป็นการหารือทวิภาคีนะครับ ระหว่างนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็ท่านสมเด็จฮุนเซนนะครับ ในช่วงบ่ายสมเด็จฮุนเซนท่านก็มีกำหนดจะพบปะกับทางนักธุรกิจทั้งไทยและกัมพูชานะครับ การเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยเป็นการเดินทางที่มีคณะรัฐมนตรี แล้วก็มีทั้งรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาทั้งสามท่านเดินทางมานะครับ แล้วก็มีนักธุรกิจมาอีกจำนวนกว่า ยี่สิบ ชีวิตนะครับ แล้วก็อย่างที่เรียนไปแล้วคือในวันที่ สิบแปด ช่วงบ่ายเนี่ยเป็นการพบปะกันระหว่างสมเด็จฮุนเซน แล้วก็คณะรัฐบาลของของกัมพูชา แล้วก็ทางนักธุรกิจ กัมพูชา แล้วก็นักธุรกิจไทย ต้องบอกว่าเป็นเป็น business matching นะครับ เป็นการจัดให้มีการพบปะหารือกันระหว่างธุรกิจที่ มีความเกี่ยวข้อง แล้วก็ มีความพร้อมที่จะลงทุนร่วมกันของทั้งสองประเทศนะครับ ในวันที่ สิบเก้า รัฐบาลของทั้งสองประเทศ พบปะหารือกันในลักษณะของ Joint Cabinet Retreat หรือว่าการประชุมนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีร่วม นะครับของไทยและกัมพูชา ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจัดเป็นครั้งที่สองนะครับ หลังจากที่ครั้งล่าสุดเนี่ย มีการจัดไปแล้วครั้งที่หนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือว่าประมาณ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นถือว่า อีกก้าวหนึ่งของความสัมพันธ์ที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อยู่ในระดับดีมาก มีการลงนามในเอกสาร สี่ ฉบับด้วยกันนะครับ ฉบับแรกก็จะเป็นเรื่องของแถลงการร่วมของการประชุมร่วมนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอย่างไม่เป็นทางการไทยกัมพูชาครั้งที่สองนะครับ แล้วก็ ฉบับที่สองนะครับเป็นบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการพัฒนาจุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนสตึงบทนะครับ ฉบับที่สามนะครับเป็นบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านแรงงานไทยกัมพูชาและฉบับที่สี่จะเป็นบันทึกข้อตกลงการจ้างแรงงานนะครับวันนี้คณะรัฐมนตรีได้มีการเห็นชอบแถลงการร่วม ของการประชุมร่วม นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอย่างไม่เป็นทางการระหว่างไทยและกัมพูชาจะเป็นการหารือเกี่ยวกับการ ดำเนินความสัมพันธ์หรือว่าดำเนินความร่วมมือระดับทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชา
ท่านนายกได้ชี้แจงสั่งการในที่ประชุม เรื่องแรกที่ท่านได้ ชี้แจงกับที่ประชุมก็คือเรื่องกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad นะครับ ท่านแจ้งให้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบว่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ทรงมีพระกระแสรับสั่งขอบใจประชาชนคนไทยทุกคนนะครับที่ได้ ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา แล้วก็ร่วมกันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในส่วนของรัฐบาลเองก็ขอขอบคุณนะครับประชาชนคนไทยทุกคนที่ช่วยกันในการจัดกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ช่วยกันรักษาบรรยากาศที่ดีอย่างนี้ตลอดไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงท่านนายกและคณะรัฐมนตรีเนี่ยอยากเห็นบรรยากาศที่สงบเรียบร้อยนะครับไปที่ไหนก็ทุกคนมีรอยยิ้ม สร้างบรรยากาศนอกเหนือจากภายในประเทศเราเองแล้วยังยังเป็นการ ชักชวนเชื้อเชิญให้ชาวต่างประเทศได้เดินทางมาในประเทศไทยอีกด้วย ท่านก็ขอให้ทุกคนร่วมกันในการรักษาบรรยากาศอย่างนี้ไว้นะครับ เรื่องที่สอง ท่านนายกได้ พิจารณาเห็นว่าในกระบวนการทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำห้าสายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญการพูดถึงหลักการทางกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ เมื่อพูดถึงหลักการทางประชาธิปไตย คนก็มักจะพูดถึงเรื่องของสิทธิและเสรีภาพ ท่านนายกรัฐมนตรีมองว่า ประเทศไทยจะมีความสงบเรียบร้อย ประเทศจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่น ทุกคนในประเทศมีความสุขนอกเหนือจากสิทธิและเสรีภาพแล้วเนี่ยสังคมยังต้องตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบที่แต่ละคนจะต้องพึงมีต่อประเทศชาติบ้านเมืองด้วยทั้งในฐานะตามอาชีพที่มีอยู่และฐานะที่เป็นพลเมืองไทยควบคู่ไปกับการคำนึงถึงสิทธิและเสรีภาพด้วย เรื่องต่อไปท่านนายกได้สั่งการให้หน่วยที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาหารือกันว่าตั้งแต่เดือนมกราปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป ท่านนายกท่านรองนายกจะพิจารณาเดินทางลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชนให้มากขึ้น จะลงไปรับฟังปัญหาต่างๆทั้งในส่วนของภาคราชการเองทั้งในส่วนของการปกครองท้องถิ่นและทั้งในส่วนของพี่น้องประชาชนเพื่ออยากจะไปรับรู้รับทราบปัญหาที่แท้จริงด้วยตนเอง ไปดูแนวทางการแก้ปัญหาต่างๆที่มอบนโยบายลงไป ว่าสำฤทธิ์ผลมากน้อยขนาดไหนเรื่องหลักเกณฑ์แล้วก็แนวทางในการจ่ายเงินโครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ เรื่องนี้ทางกระทรวงเกษตรเป็นผู้นำเสนอขอความเห็นชอบก็คือในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่มีเอกสารสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว วันนี้ทางกระทรวงเกษตรได้กำหนดรายละเอียดคุณสมบัติของเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการคุณสมบัติของ ผู้กรีดยางโดยกำหนดคุณสมบัติเอาไว้ดังนี้นะครับเกษตรกรเจ้าของสวนยางและผู้เช่าสวนยางที่สามารถเข้าร่วมโครงการอันนี้ได้เนี่ยจะต้องเป็นเกษตรกรตามข้อมูลทะเบียนเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตร ปี ห้าเจ็ดทับห้าแปด แล้วก็ต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกยางที่เปิดบัญชีเงินฝากไว้กับธกสนะครับ เป็นเกษตรกรผู้ปลูกยางที่มีพื้นที่เปิดกรีดตั้งแต่หนึ่งไร่ขึ้นไปนะครับ ส่วนคุณสมบัติของคนที่กรีดยางที่เข้าร่วมโครงการก็จะต้องเป็นคนกรีดยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย แล้วก็ต้องเป็นผู้กรีดยางให้กับเกษตรกรตามข้อมูลทะเบียนเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตรปี ห้าเจ็ด ห้าแปด คือจะต้องมีความสัมพันธ์กันกับเกษตรกร ที่เป็นเจ้าของสวนหรือเป็นผู้เช่าสวนนะครับ เจ้าหน้าที่ผู้ที่รับผิดชอบการแจ้งเข้าร่วมโครงการก็จะเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัด สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางอำเภอ ศูนย์ปฏิบัติการสงเคราะห์สวนยางจังหวัด หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าหน้าที่สำนักงานกองทุนส่งเสริมการทำสวนยางจังหวัด สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางอำเภอนะครับนี่คือเจ้าหน้าที่ที่จะรับแจ้งนะครับ เอกสารที่จะต้องดำเนินการของเกษตรกรเจ้าของสวนยางหรือผู้เช่าสวนยางที่ต้องเอาติดตัวไปก็คือทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เอกสารที่ดินตัวจริงพร้อมสำเนาหนึ่งชุดนะครับ กรณีของคนกรีดยางเนี่ย ถ้าพี่น้องเกษตรกรที่เป็นเจ้าของสวนหรือผู้เช่าเนี่ยเป็นคนกรีดเองก็จะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบด้วยว่าตัวเป็นคนกรีดเอง ถ้ามีคนกรีดยางหนึ่งคนก็ให้พี่น้องเกษตรกรที่เป็นเจ้าของสวนหรือเป็นผู้เช่าพาคนกรีดยางคนนั้นเนี่ย มาแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการ ด้วยตนเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นถ้ามีคนกรีดยางมากกว่าหนึ่งคนก็ให้เจ้าของสวนหรือผู้เช่าพามารายงานตัวทั้งหมด แต่มอบอำนาจให้ คนกรีดยางคนหนึ่งคนใดเป็นผู้แทนที่จะเข้าร่วมโครงการ รับเงินมาแล้วก็ไปแบ่งจ่ายกันนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ เขากำหนดต่อไปว่าการจะขอแจ้งเข้าร่วมโครงการนั้นจะมีระยะเวลาตั้งแต่วันที่เก้าธันวาปีนี้นะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีหน้า ก็มีระยะเวลาประมาณเกือบสามเดือนนะครับ การตรวจสอบรับรองสิทธิ์เนี่ยจะมีคณะกรรมการอยู่สองระดับคือ คณะกรรมการตรวจสอบสิทธิ์ ระดับตำบล กับคณะกรรมการบริหารโครงการระดับอำเภอ ขั้นตอนการตรวจสอบดำเนินการจ่ายเงินเนี่ยก็จะเริ่มจากเจ้าของสวนยาง ผู้เช่าสวนหรือคนกรีดยางเนี่ย ทางการยางแห่งประเทศไทยจะนำบัญชีรายชื่อ ทั้งหลายเหล่านี้ มาผ่านการพิจารณาตรวจสอบจากคณะกรรมการระดับตำบล แล้วก็ระดับอำเภอ หลังจากนั้นจะส่งรายชื่อให้ธกส.สำนักงานใหญ่เพื่อประมวลตรวจสอบความถูกต้องของรายชื่อ แล้วก็จะโอนเงินเข้าบัญชี ฝากของเกษตรกรเจ้าของสวนยาง ผู้เช่าหรือคนกรีดโดยตรง ถ้าหากมีปัญหาเกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ก็จะมีคณะกรรมการบริหารโครงการในระดับจังหวัดเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้ อันนี้เป็นรายละเอียดของโครงการทั้งหมดถามว่า ดำเนินการได้แล้วหรือยังก็รอข้อบังคับการยางแห่งประเทศไทยที่จะออกมาล้อกับพระราชบัญญัติการยางซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบไปแล้วเรื่องการเดินทางปลอดภัยในช่วง ปีใหม่นี้นะครับทางกระทรวงคมนาคมก็นำเสนอให้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบแผนงานการอำนวยความสะดวก และก็การเดินทางด้วยความปลอดภัยเพื่อรองรับเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จริงๆหลักการก็คงเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมา ก็คืออำนวยความสะดวกในการเดินทางป้องกันแล้วก็ลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุเพื่อให้ประชาชนนั้นมีความเชื่อมั่นในคุณภาพของการบริการการขนส่งสาธารณะให้มากที่สุดโดยใช้ชื่อ การรองรับมาตรการในครั้งนี้ว่าความสุขสะดวกและก็ปลอดภัยนะครับ การเกิดอุบัติเหตุการลดจำนวนอุบัติเหตุการลดจำนวนผู้บาดเจ็บก็คงมีความพยายามทุกอย่างนี้ในประเด็นที่รัฐพยายามเน้นย้ำเป็นพิเศษก็คือ จำนวนผู้ที่บาดเจ็บและผู้ที่เสียชีวิต จากการขนส่งสาธารณะเนี่ยเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะพยายามลดน้อยลงให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะจำนวนผู้เสียชีวิตของการขนส่งสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำหรือทางอากาศเนี่ย ตั้งเป้าไว้ว่าอยากให้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือการขนส่งสาธารณะนะครับ อันที่สองก็คือเจ้าหน้าที่ที่ประจำ ยานพาหนะ ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางรถไฟ ทางเรือ จะต้องมีมาตรการในการตรวจสอบมีเวลาพักผ่อนที่เพียงพอ จะต้องไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดเลยอันที่สามที่เป็นมาตรการเน้นย้ำก็คือระบบการบริการขนส่งสาธารณะเนี่ย จะมีการเพิ่มจำนวนเที่ยวเพื่อรองรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือปลายปีนี้จนถึงวันที่ สี่ มกราคมปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้สามารถรองรับจำนวนผู้โดยสารได้ทั้งสิ้น สิบสี่ ล้านคนเศษนะครับในช่วงปีใหม่นี้ ยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางพิเศษนะครับบนทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดก็คือมอเตอร์เวย์สายตะวันออกกรุงเทพบ้านฉาง แล้วก็ ทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้ากาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกก็คือวงแหวนรอบนอกกทมบางปะอินบางพลีตรงนี้ขึ้นฟรีนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาปี ห้าแปด จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนของวันที่ สาม มกราคมปี ห้าเก้า นอกเหนือจากนั้นอีกหนึ่งเส้นก็คือยกเว้น ค่าผ่านทาง ถนน พิเศษบูรพาวิถีนะครับบางนาชลบุรี ระยะเวลาเหมือนกัน